มาครับ ช่วงเย็นๆก่อนที่แสงจะหมดก็ ขออนุญาตลงให้นะเลือกชมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Daiwa นะครับ เป็น Sprinter X นะครับ ตัว สามพันห้าร้อย ที นะครับ ก็ขนาด ก็ประมาณ เทียบรอกปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ สี่พัน ถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับนี่ ขนาดนี้นะครับเนี่ย รหัส X ก็จะเป็นตัวรองท็อปจากตัว Z นะครับ spool สวย เงางามอยู่นะครับเนี่ย การทำงาน ดีมาก นุ่มลื่นเลยละครับ นุ่มลื่นๆ roller ขนาดใหญ่หมุนทำงานนะครับ roller เสียง อีกเสียงหวานๆ ดูระดับระบบเบรก ข้างใน เป็น คลิกเสียงแบบไหน โอ้แกนยาวซะด้วยเนาะ คลิกเสียงเป็นสปริงดีดกับแผ่นเหล็กนะครับนี่คลิกเสียงจระบียังช่ำอยู่เลยนะครับ spool หนามากครับ spool หนาๆเลยครับ แกนรอก ไม่ ไม่เป็นสนิมนะครับอุ้ย แกนรอกไม่เป็นสนิมนะ ไม่มีรูดมีล้มนะครับ เกลียว ตัวฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ฝา อ่า ครับ ฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวใส่กลับเข้าไปฟังเสียงกัน นี่ครับเสียงก็ ดังฟังชัดเลย ครับ เบรก เบรกได้ว่านี่ไว้ใจได้เลยอยู่แน่นอนหนึบๆนะครับตัว Regal ตัวนี้เอ้ยตัว Sprinter X Sprinter ก็คล้ายๆกับ Regal เบรก หนึบๆนะครับนี่ฟังจังหวะดูนะครับ อ่าจังหวะไม่มีกระเด้านะครับจังหวะจะ เท่ากันทุกจังหวะเลยเบรกนี่เบรกหนึบมาก ไป แน่นปึกครับ ผมเน้นเรื่องเบรกนะครับเรื่องเบรกกับตัว ตัวหมุนอ่า ดูหมุนนะครับนี่หมุน ลื่นมากครับหมุนผมหมุนรอบหนึ่ง นี่ลื่นๆเลยครับหมุน หมุนนุ่มลื่นนะครับไม่มี ไม่มีเสียงนะครับ นุ่มลื่น smooth ดีครับ กันกลับหมุนไม่มีเสียงกันกลับด้วยนะอ่า อ่าลื่น smooth smooth ดีครับ อันนี้ก็มีริ้วรอยบ้างครับ นิดๆหน่อยๆครับ การใช้งานปกติเป็นรอกมือสองเนาะ แต่ความนุ่มเนียน smooth ยัง นุ่มเนียนเลื่อนดีอยู่ครับอืม อืม อืม เลื่อนเลย Sprinter ครับ ก็สนใจเช่นเคยครับ ทักแชทมานะครับ ผมสนใจก็ทักแชทเข้ามาครับ